หมอนทองค่ะ
สักหน่อยไหม
ดู ดูไกลๆนึกว่างูแท้ๆคือทุเรียนนี่เอง
ไปลุยเลยกิน
ไอ้ที่น้องแขวนมานั่นคือ เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่า
ผ้าพันคอหรือเปล่า
หรือเออเป็นอะไรฮะ
สัตว์เลี้ยงค่ะ
โอ้
เลี้ยงเลี้ยงงูนี่งูพันธุ์อะไรครับ
ลูก
งูหลามทอง
หลาม
งูหลาม
ค่ะ
โอ
ทอง
โอ้ยเขาเขาอายุเท่าไหร่หนูรู้ไหมลูก
้
ขวบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วตัวหนูอายุเท่าไหร่คะ
ห้าขวบค่ะ
เยี่ยมมากพูดเสียงดังฟังชัดเลยเคยไหมคะที่มันเล่นอยู่ตรงนั้นแล้วพันพันพันแล้วก็พันแน่นเลยมีไหมคะ
เคยค่ะ
จริงเหรอ
เอ้าแล้วทำไงอะคะ
ก็เอางูออกค่ะ
เออ เอางูเราเองอืม
พี่หอยก็ถามไม่ได้
ตอบซะพวกเราร้องมอเลยลูก
หมอนทองเล่นกับคนอื่นได้ไหมลูกเมจิ
เล่นได้ค่ะ
คือสัตว์พวกนี้เนี่ยเราจะต้องทำความรู้จักกับเขาก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือเราขอเอ้ย
ดู ชอบใจ
อ่าขออนุญาตจับก่อนได้ไหมคะ อุ้ยตัวนิ่มจังเลยอ่ะหมอนทอง เออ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 ค่ะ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  เออเนี่ยเราสนิทกับเขาได้พี่
ชอบชอบ
โอ้ย ไหนหนูมาใกล้ๆสิลูก
แล้วเอาอย่างนี้เอาไหมคะ
เออ
แน่
กลัวเหรอคะครูเงาะ
ครูเงาะ หัวเฉยเฉยดูกลัวที่ไหนล่ะเนี่ยหืม
นอกจากไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมีสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นไหม
พาหมอนทองกลับก่อนลูกครูไม่ค่อยชอบกินหมอนทองเพราะว่ามันอ้วน โอ้ย
เออ
โอ้ย
ไม่กลัวเลยอ่ะ
โอ้ยตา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 ย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนอ่าอันนี้หมอนทอง
ฮาเล่มาแล้
โอ้น่ารักอันนี้น่ารัก
ว เอาละครับช่วงสำคัญทางคณะกรรมการพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เมจิพร้อม
พร้อมค่ะ
ฮาเล่พร้อม พร้อม
เอ่อคุณช่างจินตนาการเหลือเกินนะครับคุณซุปครับ คุณนี่สุดยอดจริงๆ
ผมเช็คแขกผู้ร่วมรายการก่อนว่าพร้อมไหม
ครับ
เมจิครับโชว์จะทำอะไรก่อนครับ
เฟียงนกค่ะ
ฟรี
เฟี้ยงนก
นี่
เออเขาเรียกเฟี้ยงเลยเหรอ
เพื่อนแกมาแล้วโกะเฟี้ยงนก
ไม่ใช่ เออ
ใช่คนบ้านหนูก็เรียกเฟี้ยงครับ
ถามได้ไหมคะลูกความฝันของหนูวันนี้คืออะไรคะ
อยากได้อะไรคะ
ปลาแบนค่ะ
ปลาแบน
ปลาแบน
ปลาปลาปลาแบนคืออะไรอะลูก
มันจะมีน้ำอยู่ข้างในและมันจะมีหนังเหมือนเป็นรูปอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วเวลาปลาลงพื้นแล้วมันแปะไปที่พื้นใช่ไหมลูก
อ๋อเคยเห็น
เด็กๆชอบเล่น ปลาแล้วแปะติดพื้นเลย
ปลาแบนปลาแบน
ปลาแบน
เราไม่รู้เรื่องเองเขาก็บอกอยู่แล้วว่าปลาแล้วก็มันแบน
ปลาแล้วแบน
ก็ถูกอยู่แล้ว
ใช่
เราไม่เข้าใจเด็ก
ปลาแล้วแบน
แต่ทำไมขอแค่นี้ลูก
เออโชว์ซะยิ่งใหญ่เลย
นี่แค่นี้เองเหรอเออ
หนูดูใน ยูทูบ แล้วอยากได้ค่ะ
อ๋อ แล้วหนูเคยมีมาก่อนไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยมี
โอ้ปลาแบนปลาแบน
เขาหายากเขาเลยให้รายการช่วยหาให้
ครับผม
ปลาแบน
หาได้หรือเปล่าคุณซุปเดี๋ยวก็เด็กเด็กก็ทำได้
ทีมงานซุปเปอร์เทนหาได้ทุกอย่าง
อ๋อ เอาเอาเอา
พร้อมนะลูกนะมา นี่คือคุณพ่อน้องเมจินะครับจะมาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ เชิญครับ ปล่อยนกแล้ว
เฮ้ย
นี่ ลองเรียกกลับได้ไหมลูก
เรียกได้ค่ะ
อ้าวเรียกกลับงั้นลองเรียกกลับลูก
เห็นแล้วอยากไปเลย
ชึบ
โอ้
โอ้
เมจิครับ เขาทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมครับฮาเล่
ลาดห่วงค่ะ
ลอดห่วงแต่ว่าเราไม่มีห่วงลูก
ให้กรรมการมาจับมือกันให้เป็นห่วงค่ะ
อ๋อ